Nissan Almera นะ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดสอง ตัว E Sportech นะ ปี สองพันสิบหก เลยบอกเลยว่าปีใหม่ๆเลยนะครับ อันเนี้ยบอกเลยนะออกห้างป้ายแดงเนาะ ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ตัวนี้ ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะ มาเดี๋ยว detail มายังไง เดี๋ยวผมพาไปดูเนาะในส่วนของกระจังหน้าตัวเนี้ยก็อย่างที่บอกแล้วเนาะตัวเนี้ยเป็นโครเมียมมาให้แล้วนะ มีโลโก้ใหญ่ของนิสสันอยู่ ตัวเนี้ยเป็นสีดำ metallic ของนิสสันนะ ต้องบอกเลยตัวเนี้ยลูกค้าจะได้อะไร ตัวเนี้ยมันคือตัว E ตัวพิเศษมันคือตัว Sportech ตกแต่งแล้วเนอะนะครับ ตัวเนี้ยนะครับมาดูในไฟหน้านะฮะไฟหน้าเนี่ยเป็น multi reflector อยู่นะ แต่ตัวเนี้ยเป็นโคมไฟรมดำอยู่นะฮะรมดำและอีกจุดหนึ่งตัวเนี้ยเป็น E Sportech เป็นตัวตกแต่งพิเศษ จะมีสเกิร์ตรอบคันนะครับ ตัวเนี้ยมีไฟ Daylight มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีไฟ Daylight มาให้เรียบร้อยแล้วนะ บอกเลยตัวเนี้ยค่อนข้างคุ้มค่านะมากๆเลยนะครับลูกค้ามาเลยมาถึงจุดตรงนี้นะ นะเดี๋ยวผมจะรีวิวเป็นบางจุดบางจุดนะให้ลูกค้าได้ดูกันนะฮะมาในส่วนของล้อแม็กนะฮะบอกเลยว่าล้อแม็กตัวนี้ให้มานะ ก็เป็นล้อแม็กรมดำ บอกเลยนะ ถ้าเป็นตัว E ปกติจะไม่ใช่ล้อแม็กรมดำแบบนี้นะ แต่อันเนี้ยคือเป็นรุ่นพิเศษ E Sportech ตัวนี้นะจะมีมาให้แล้วนะครับ ในส่วนของยางนะครับเป็นไซส์ หนึ่งเก้าห้า หกสิบ สิบห้า นะฮะตัวนี้เลยนะครับ มาให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ อันเนี้ยยางปี สิบเก้า นะนะฮะ แต่รถอะตัวปี สิบหก นะ อันนี้ยางปี สิบเก้า ดอกยางยังดูลึกๆอยู่เลยนะครับ บอกเลยว่าลูกค้าเดิมที่ขายให้ผมนะนะครับ เป็นผู้หญิงใช้นะครับ มือเดียวนะฮะ เล่มลำดับเดียวนะครับ ว่าง่ายคือว่ารถคันนี้คือรถบ้านชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มาต่อรอบคันต่อนะครับ ตัวเนี้ยเป็น E Sportech แล้วนะครับ ตัวเนี้ย ตัวจับนะฮะเป็นโครเมียมนะฮะมาให้ดูใกล้ๆนะฮะตัวจับเป็นโครเมียมตัวนี้เลยนะครับ ผมพามาดู detail ในส่วนของรายละเอียดก่อนแล้วกันนะฮะในตัวแม็กก็เหมือนเดิมเป็นรมควันทั้งสี่ด้านนะครับเป็นรมควันทั้งสี่ด้านนะฮะให้มากระยาง หนึ่งเก้าห้า นะครับ หกห้าสิบห้า นะครับตรงนี้เลยนะครับผมในส่วนของด้านหลังนะฮะเป็นสเกิร์ตมาให้รอบคันอย่างที่บอกไปเนอะ ตรงนี้นะฮะ มีเซ็นเซอร์ทั้งหมดมาให้สามจุด นะมีเซ็นเซอร์มาให้สามจุดและตัวเนี้ยลูกค้าไม่ต้องไปตกแต่งแล้วก็คือตัวสปอยเลอร์นะฮะมีไฟ เบรกให้ดวงที่สามด้วยนะครับตัวนี้ดู wording ข้างหลังนะฮะนะฮะจะอยู่ครบตัวนี้เป็นตัวพิเศษเขาเขาจะมีคำว่า Sportech มาให้ตรงนี้เลยนะครับในส่วนของไฟ ขาวใสสะอาดเลยนะครับภายนอกก็คือประมาณนี้เลยสีดำสวยงามนะครับเดี๋ยวไปต่อภายในต่อครับ บอกเลยว่าเบาะเนี่ยค่อนข้างใหม่มากนะพามาชมข้างในก่อนดูนะเบาะอันนี้คือบอกเลยนะตัว E เนี่ยมันเป็นสเปคผ้าอยู่แล้วนะเบาะ detail ข้างในเนี่ยมันจะเป็นสเปคผ้าเลยเห็นไหมครับบอกเลยว่ายังใหม่และยังตึงๆอยู่เลยนะฮะซูมไปดูเบาะหลังเลยเบาะใหม่มากนะฮะฝ้าเพดานนะครับขาวสะอาดนะครับและที่สำคัญคือเข้าศูนย์บริการเราทุกระยะเลยนะครับต้องบอกก่อนในส่วนของคันนี้บอกเลยนะกุญแจมันจะเป็นแบบนี้เนาะ มีกุญแจรีโมทแล้วนะนะครับกุญแจดวงที่สองนะฮะก็จะเป็นกุญแจตัวเสียบธรรมดาตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทแล้วเนาะปิดเปิดเปิดฝาท้ายได้นะครับตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะถุงพลาสติกเนี่ยปีหนึ่งหกลูกค้าไม่ได้แกะเนี่ย รถปีหนึ่งหกไม่เท่าไหร่นะครับตัวนี้นะครับ ไม่หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันนิดๆเองนะครับตัวนี้เลยรถห้าปีแล้วนะครับกับไมล์ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างจับแล้วกระชับมือมากเลยนะครับตัวนี้นะฮะในส่วนของระบบ Entertainment เนาะตัวนี้ทำอะไรได้มั่งนะ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับแล้วก็มี เอ ยู เอ็กซ์ และที่สำคัญตัวนี้มีรองรับ ยู เอส บี ให้แล้วด้วยนะฮะตัวนี้ ตรงนี้เลยนะครับในส่วนของแอร์ระบบแอร์นะครับตัวนี้ก็เป็นอนาล็อกอยู่เนาะปรับด้วยมือนะฮะตัวนี้ปรับความแรง เอ ซี ปกติเนาะตรงนี้นะครับปรับแอร์ ทิศทางต่างๆนะครับตรงนี้ครับในส่วนของระบบความปลอดภัยก็เลยบอกเลยว่าตัวเนี้ย ให้ค่อนข้างมาครบครันนะฮะมีแอร์แบ็กมาให้แล้วสองลูกตัวนี้นะมีแอร์แบ็กมาให้แล้วสองลูกนะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับตัวนี้ใช้งานค่อนข้างง่ายเลยสำหรับคุณผู้หญิงและที่สำคัญอย่างที่บอกไปเนอะตัวเนี้ยเป็น หนึ่งจุดสอง เนอะเครื่องเบนซิน หนึ่งพันสองร้อย นะฮะเจ็ดสิบเก้า แรงม้าก็คือค่อนข้างประหยัดน้ำมันแน่นอนคือ ยี่สิบ ถึงประมาณ ยี่สิบสอง โลลิตรเนี่ยถ้าลูกค้าขับดีๆมีให้เห็นในคันนี้แน่นอนนะครับโอเคครับมาดูในส่วนของเม็ดอาร์คต่างๆเนาะแต่ละจุดบอกเลยสีดำเนี่ยค่อนข้างดูง่ายนะฮะว่าตรงไหนถอดไม่ถอดคันนี้เดิมหมดเลยนะไม่มีถอดนะอันนี้ผมบอกเลยนะครับ นะครับน็อตแต่ละจุด แต่ละจุดนะครับไม่มีถอดเลยนะครับในส่วนของโครงสร้างนะครับเม็ดอาร์คผมถอดให้ดูก่อนนะครับลูกค้า ตัวนี้เลยนะครับยังใสกิ๊บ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 อยู่เลยนะครับตัวนี้เห็นไหม ลูกค้าลองไล่ดูให้ลูกค้าช้าๆดูนะครับตัวนี้ยังเดิมๆนะครับของเขายังเดิมๆอยู่นะครับตัวเนี้ยแผ่นนะฮะอย่างที่บอกเนาะ นะครับตัว ตัวแผ่นสติ๊กเกอร์ตัวนี้ก็ยังอยู่เห็นไหมมี wording จากโรงงานมาให้นะฮะอยู่ครบทุกจุดนะครับ ตัว e Sportech เนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีมากผมบอกเลยว่าขายดีเพราะอะไรเนี่ยตอนนั้นฮะเราทำโชว์รูมนิสสันเนอะบอกเลยว่าคันเนี้ยเดือนเดือนหนึ่งอ่ะขายหลายคันมากขายเป็นร้อยคันนะครับตรงนี้บอกเลยเนี่ยดูห้องโดยสารนะนี่คืออีโก้คาร์นะเป็นไซส์อีโก้คาร์นะแต่ดูห้องโดยสารกว้างขวางมากๆเลยนะครับผมเนี่ยสูงร้อยเกือบร้อยแปดสิบเบาะสะอาดเนาะตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปนั่งข้างในนิดหนึ่งนะครับตัวนี้เลยนะฮะ เหลือเยอะมากนะฮะเหมือนคุณนั่งในไซส์กลางเลยพวกอัลติสพวกซีวิกอย่างนี้เลยนะผมบอกเลยว่าคันนี้นั่งสบายนะฮะและอย่างที่บอกเนอะคันนี้นะที่วางแก้วเขาก็มีให้เยอะนะในส่วนที่พนักพิงนะตัวนี้ก็มีให้นะมีให้วางแก้วให้ด้วยนะตรงนี้นะบอกเลยคือถ้าเป็นตัวใหม่ๆอ่ะหลังๆไม่มีแล้วแต่ตัวเนี้ย ของเดิมเขาให้มาด้วยนะครับอยากให้ลูกค้าดูเนี่ยฮะอ่านะว่าความเดิมของเขาเป็นยังไงนะครับ นะฮะรถยังเดิมๆอยู่เลยมีมดนิดนึงนะครับอืมรถยังเดิมๆอยู่เลยนะครับบอกเลยนะครับดูฮะสวยงามนะบอกเลยคันนี้สวยงามมากส่วนด้านท้ายนะครับผมเปิดแล้วตัวเนี้ยสามารถเปิดได้สองวิธีนะกดรีโมทเปิดนะก็เปิดตรงข้างด้านหน้าของคนขับได้เลยนะครับตรงเนี้ยบอกเลยนะจุดแรกที่อยากจะให้เห็นก็คือจุดเม็ดน็อตนะฮะไม่มีไขนะไม่มีไขนะรูกลมรูกลมรูกลมนะครับรูกลมรูกลมรูกลมนะครับรูกลมนะฮะตรงนี้เดิมหมดเลยนะครับส่วนทางด้านนะครับเม็ดอาร์คต่างๆดูนะอันนี้คือฝุ่นนะไม่ได้ล้างเนาะสีดำก็ประมาณนี้เนาะดูนะครับยังอยู่เดิมๆอยู่เลยนะครับในส่วนของด้านนี้มั่งอ่ะ ด้านขวามั่งอ่ะลองดูให้ลูกค้าดูแต่ละจุดนะครับเผื่อลูกค้าต้องบอกเลยว่าลูกค้ามาซื้อออนไลน์กับเราค่อนข้างเยอะครั้งก่อนที่ผมรีวิวคันเนี้ยเป็นสีดำเนาะปีหนึ่งเก้าคันหน้าขายไปแล้วคันนี้เลยด้านท้ายเป็นอย่างไรนะครับตัวเนี้ย ยางเขาให้มาแล้วนะฮะมียางสำรองมาให้นะครับตัวนี้นะในส่วนของยาแนวนะครับเรียงตัวกันเดิมๆจากโรงงานเลย ยางบางๆนะฮะตัวนี้เห็นไหมมี wording จากโรงงานมาด้วยนะครับยาแนวนะครับไม่มีชนนะอันนี้บอกก่อนนะอันนี้ไม่มีชนนะไม่มีอุบัติเหตุอย่างแต่อย่างใดนะ ให้ดูให้ดูแบบช้าๆเลยเพราะลูกค้าออนไลน์เราเยอะนะครับบอกเลยนะฮะตรงนี้ให้ดูแบบชัดเจนบางทีลูกค้าบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยผมไม่สะดวกมาดูรถเข้าไปใน YouTube เราได้เลยนะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะตัวนี้มามาดูอีกด้านหนึ่งนะฮะด้านซ้ายนะฮะด้านซ้ายในเมื่อเราดูแล้วเราอยากให้ลูกค้าดูทั้งคันนะ มาเลยเราแกะให้ดูเลยนะครับ จุดเชื่อมต่อต่างๆเม็ดอาร์คต่างๆนะนะครับเดิมๆเดิมๆใสแห้งๆกริบๆนะฮะตรงนี้ อยากให้ดูเลยนะครับ อยากให้ดูเลยนะฮะ โอเคมาจุดเชื่อมต่อประตูนะครับนี่เห็นไหมยังดำดำดำๆนะยังเหมือนเดิมของเขานะไม่มีถอดนะบอกเลยไม่มีถอดนะตรงนี้นะครับมาในส่วนของจุดเชื่อมต่อประตูหลัง มาตรงนี้อ่ะตรงนี้ wording นะครับนี่เลยเห็นไหมยังเดิมๆนะ เดิมหมดเลยบอกเลยนะฮะคันนี้ค่อนข้างสวยงามนะครับ นะฮะแล้วมาถึงประตูบานสุดท้ายแล้วอันนี้แกะย่างนิดนึงนะฮะโอเคมาครับมาดูกันนะฮะ จุดเม็ด อาร์คต่างๆยังเรียงตัวกันสวยเดิมจากโรงงานเลยนะครับ โอเคครับลองดูตรงนี้นะฮะในส่วนของประตูด้านซ้ายนี่ครับ จุดเชื่อมต่อแก้มนะฮะเม็ดน็อตไม่มีไขนะนะครับก่อนที่เราจะพาไปดูห้องเครื่องกันมาดูในส่วนของห้องเครื่องนะบอกเลยเครื่องตัวนี้นะ ใช้ดีมากเป็นเป็นเครื่องเบนซินนะ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะให้กำลังขับสูงสุดเจ็ดสิบเก้าแรงม้าเนาะบอกเลยประหยัดน้ำมันมากยี่สิบโลลิตรเนี่ยคันนี้ทำได้แน่นอนนะครับตัวนี้บอกเลยว่าเติมอะไรมั่งเติม เก้าหนึ่ง เก้าห้า ได้เลยนะครับตัวนี้และมาดูในส่วนของฝากระโปรงนะฮะฝากระโปรงอันนี้นะ ยังไม่ได้ไขนะอันนี้คือสีมันไอ้นี่นะมันลอกนะดูดีๆนะถ้าไขอะตัวนี้ฐานน่ะมันจะมันจะเลื่อนออกนะฮะตรงนี้ ยังเดิมๆนะอันนี้ยังเดิมๆนะสีแค่เปิดๆอยู่นะ นะครับลองดูดูนะฮะและดูในส่วนของฐานตัวน็อตนะครับไม่มีไขนะอยู่ข้างในนะครับอยู่ข้างในอยู่ นะครับ ตัวนี้นะฮะเม็ดแก้มซ้ายนะครับไม่ได้ไขนะนะครับยังเดิมไฟโรงงานนะครับ ในส่วนของ ตัวตรงกลางนะบอกเลยตัวนี้ก็ยังเดิมๆนะ ไม่มีพ่นมีสติกเกอร์ติดให้นะครับในส่วนของนะฮะคานแก้มดูนะครับน็อตแต่ละจุดนะครับ ยังเดิมหมดนะครับซอกในนะครับในส่วนของฝากระโปรงอันนี้บอกเลยว่าอันนี้ยังเดิมๆเลยนะเนี่ยครับของนิสสันเนอะมันจะต้องมี นี่นะเม็ดองเม็ดอาร์คยังสติกเกอร์เนี่ยคือถ้าทำใหม่เนี่ยซื้อไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมจำไม่ผิดนะตัวนี้อ่านี่ไงรอยปั๊มนิสสันนะครับของนิสสันจะมีรอยปั๊มนิสสันอยู่ตรงนี้นะครับบอกเลยว่าคันนี้เดิมมากนะคันนี้ค่อนข้างเดิมจริงๆอย่างที่ผมบอกไปเนอะคันนี้นะครับค่อนข้างคุ้มค่านะเป็นอีโก้คาร์คันหนึ่งที่น่าใช้นะครับสำหรับในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ถ้าลูกค้าที่สนใจผมบอกเลยว่าผ่อนค่อนข้างถูกมากเลยนะคันนี้นะมือหนึ่งราคา ห้าแสนนะ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทไม่ขายนะตัดลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะฮะคันนี้ ขายอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทและบอกเลยว่าคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับในส่วนของที่ผมบอกเนอะฟรีดาวน์ถ้าคุณจะผ่อนแปดสิบสี่งวดเนี่ยมันจะผ่อนประมาณเท่าไหร่เดือนหนึ่งเนี่ยประมาณสัก ห้าพันสองร้อย กว่าบาทนะครับผ่อนค่อนข้างถูกมากนะฮะในยุคของเศรษฐกิจแบบนี้เนาะผมอยากจะฝากคันนี้ไว้ให้เพื่อนๆที่สนใจเนาะบอกเลยว่าเจ้า Nissan Almera เนาะตัวนี้ หนึ่งจุดสอง นะครับเครื่องเบนซินนะครับเจ็ดสิบเก้าแรงม้าตัวนี้ค่อนข้างน่าใช้จริงๆยังไงก็ตามท้ายคลิปแล้วอย่างที่ผมบอกเนาะถ้าลูกค้าสนใจเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ทีมขายมาให้ตรงนี้นะครับ นะฮะแล้วในส่วนของลูกค้าใหม่นะครับที่ยังไม่ได้ติดตามเรานะเรามีช่องทางติดตามได้ทั้ง Facebook นะครับและ YouTube นะครับยังไงก็ติดตามเราด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่เพิ่งมาดูผมครั้งแรกก็รบกวนช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมีรถคันไหนเด็ดๆดีๆนะฮะผมจะนำมาเสนอนะครับในคลิปต่อไปนะครับยังไงวันนี้ผมคุณแอปรถมือสองดีออโต้กรุ๊ปจากสยามนิสสันอุบลนะฮะขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ